เอาละครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับผม Tomนิต พารวย ที่หายไปสองวัน คือว่านะ มันเจ็บจากรัฐบาลมันก็เลยขอพักครับ เป็นไงกันบ้างสำหรับรัฐบาล ก็เนาะ เฉียดไปเฉียดมา คิดว่ามีแปด มันก็จับ จับไว้ตั้งห้าตัวนะครับ จับแปดไว้ห้าตัว แต่ออกแปดสามครับ ไม่มีครับผม โอ้โห เจ็บใจจริงๆ ตัวเน้น ตัวเน้นไม่แปดสอง ออกเจ็ดสอง เสียดาย แปดเจ็ดเข้าไปเขาออมสินนะครับผมนะ ตัวเน้นคือแปดเจ็ดกับแปดสองเนาะ ไปเขาออมสินก่อนแปดเจ็ดนั่นครับ แต่เป็นไปได้หมดออกไปได้หมดแล้วเนาะ ตัวเลขเราก็ไม่มีใครสามารถรู้ว่า หวยจะออกอะไรเนาะ สำหรับ ไม่ว่าจะเป็นฮานอยลาวก็แล้วแต่เนาะ ฮานอยไทยลาว ไม่มีใครการันตีได้เนาะว่าจะออกอะไร มาพอมีกำลังใจแล้ว มายามคืนเลยครับผมนะ พอมีเวลาค่ะ พอมีแรง เอาง่ายๆนะครับผมนะ พอมีแรงหน่อย เราก็ขอมากลางคืนก่อนครับ ก่อนที่ บางทีมันก็ยุ่ง บางทีมันก็เหนื่อยนะ บางทีครับก็อยากมาเจอกันก่อนครับ หลังจากที่ เราก็หมดกำลังใจไปสำหรับหวยไทยเนาะ ต้องขอโทษขออภัยถ้าคนไหน ตามกันแล้วกันครับนะ สำหรับหวยไทยครับผมนะ หวยลาวนี้จะมีวันจันทร์ เห็นเขาพูดถึงหวยลาวกันหน่อยนะครับ หวยลาวจะมีวันจันทร์แล้วก็พุธแล้วก็ศุกร์ใช่หรือไม่นะครับผมนะ เขามีการเปลี่ยนแปลงใหม่ต้องรอดูอีกครั้งหนึ่งนะครับผมเนาะ เห็นเขาคุยในไลน์ สำหรับวันจันทร์ก็ต้องมีหวยลาวอยู่แล้ว แล้วก็ลาวบวกฮานอยไปเลยนะครับผมนะ ลงลาวบวกฮานอยไม่ว่าจะเป็นนอยอะไรก็สามารถนำไปเล่นได้นะ หรือว่าลาวสตาร์ลาว วี ไอ พี ลาวไหนก็สามารถนำไปเล่นได้ แต่ถ้าเข้าแล้วก็ต้องหยุด ถ้าบ่เข้าเขาก็ต้องตามนะครับ ตาละบาทสองบาทว่ากันไปตามกำลังทรัพย์ กำลังทุนแล้วก็ก็แลกกันเนาะ สำหรับล่างหุ้นวันจันทร์พรุ่งนี้ครับ ล่างหุ้น รูดสองตัว ชอบบนก็รูดบน ชอบล่างก็รูดล่างหมายถึง พรุ่งนี้ตัวเด่นคือสองกับสี่ครับ สองกับสี่ รูดสองตัวหมายถึง บนอย่างเดียวครับใน ในการลงเงินครั้งนั้นแท่งครั้งนั้นก็คือ รูดสองกับสี่ครับ บนอย่างเดียวชอบบนก็รูดบนชอบล่างก็รูดล่างมันอยู่ที่บุญดวงของท่านผู้ชมด้วยแล้วก็นะครับผมนะ ก็ ต้องมีทุนด้วยนะครับทุนตามถ้าไม่เข้าแล้วก็ต้องตามถ้าเข้าแล้วก็หยุดพอนะครับผมนะแนวทางของ Tomนิต ฮานอยเมื่อวานนี้เป็นยังไงกันบ้างสำหรับฮานอยเนาะก็พิเศษก็สองหกสี่ ล่างออกเก้าเจ็ดเป็นไงบ้าง ปกติออกหกสี่ศูนย์ล่างออกหกหนึ่งก็เป็นยังไงบ้างครับนะ วี สี่ห้าสี่ล่างออกสี่สอง มันจะออกตัวเดิมนะถ้าเราจับผิดนี้จบเลยนะตัวสี่ก็คือสี่มาสี่หน่อยสามหน่อยเลยงี้ครับผมนะไม่เปลี่ยนถ้าเรา คำนวณไปได้สี่ก็จบกันไปเลยนะครับผมนะคือตัดอนาคตเข้าบ่เจอกันนั่นแหละครับผมนะจับบ่เจอแต่ก็รอลุ้นนะครับผมมา ว่ายังไงเราก็หยุดไปสองวันกะคิดฮอดคิดถึงกะคอมเมนต์กันไว้หรือว่ากดกำลังใจกดไลค์กันไว้น้ำเด้อครับผมนะมา พรุ่งนี้ครับฮานอยบวกลาว สายลูดสายวิ่งฟันธงไปที่หกครับ ลูดหกวิ่งหกจัดไป เขาแล้วก็หยุด เนาะ ลูดหกวิ่งหกหก ตัวเน้นครับตัวแดง หกสอง ตัวเน้นตัวแดงหกสอง หกเก้าครับ สองตัวครับตัวเน้น หกสองกับหกเก้า หกจับคู่ครับ หกศูนย์ หกสี่ ทวนอีกครั้ง หกสองหกเก้า หกศูนย์หกสี่ ลูดหกวิ่งหก ฟันธงไปที่หกกันแล้วกันเนาะสายลูดสายวิ่งเราก็บางทีสายวูดเข้าบางทีสายจ่อเข้ามันกับโบการันตีครับว่าก็ไม่รู้ว่าจะจับผิดจับถูกนะครับผมนะ สำหรับ ช่วงนี้ฝนตกเยอะมากครับผมนะฝนตอนนี้กำลังตกอยู่ตกทุกวันสามวันสี่วันแล้วครับผมนะสักแก้ว มา เพราะว่าได้ยินเสียงฝนพอดีเลยขั้นตอนสักหน่อยเราก็ดูแลสุขภาพด้วยนะครับมา ตัวเด่นอีกตัวหนึ่งครับ แปดครับ แปดศูนย์ แปดจับคู่ แปดศูนย์ แปดสาม แปดเจ็ดครับ ทวนอีกครั้ง แปดศูนย์ แปดสาม แปดเจ็ด โอเคบอ จีไปต่อหรือว่าพ่อซ้ำนี่ ถ้าเหนื่อยเราก็พักนะครับผมนะ เราไม่อยากให้ เล่นทุกทุกวัน เราไม่อยากให้เอาไว้มีทุนค่อยเล่น หรือว่าใครที่มีทุนจริงๆค่อยตามนะครับผมนะ ค่อยชอบก็มักจัดรูด ถ้าพอยังไงก็ดวงบุญล้วนๆ มา ตัวกันครับ หนึ่งสอง หนึ่งเก้า สี่ศูนย์ครับ โอเค ทวนอีกครั้ง ลาวบวกฮานอย ตัวกัน หนึ่งสอง หนึ่งเก้า สี่ศูนย์ จัดไป สิบตัวเจาะ สิบตัวเจาะสายรูดก็ฟันธงวัดดวงวัดใจกะแล้วแต่ว่า เลือกถูกเลือกผิดนะ บุญดวงล้วนๆ มา จับสามตัวครับ สามหกสอง ศูนย์หกเก้า สี่หกเก้า แปดหกเก้า ทวนอีกครั้งเนาะ สามหกสอง ศูนย์หกเก้า สี่หกเก้า แปดหกเก้า โอเคครับผมเนาะ ก็ อย่าลืมฝากให้กำลังใจครับ กดไลค์ กดแชร์เนาะ กดกระดิ่งไว้เพื่อชมคลิปใหม่ๆ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณนะครับ ที่มารับชมขอให้มีความสุขหลายๆเลยครับ